แฟนคลับลิซ่าไม่ต้องเดือดอีกต่อไปแล้ว จะชวนคุณมาทำความเข้าใจว่าอาซิเลียเหยียดลิซ่าในงาน Met Gala ที่บอกว่าเหมือนกระเทยหรือว่าไม่สวยเนี่ยเพราะอะไร จริงๆ การเหยียดคนอื่นเนี่ยมันสะท้อนถึงปมด้อยในใจของคนพูดมากกว่าข้อเท็จจริงในมุมของคนที่ถูกเหยียดซะด้วยซ้ำนะคะ เรื่องนี้วิทยาศาสตร์และก็จิตวิทยามีคำอธิบาย แต่ว่ามนุษย์เราเหยียดคนอื่นไปเพื่ออะไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะเดี๋ยวโอสรุปให้ฟัง
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
ควันหลงดราม่าจากงาน Met Gala 2025 ที่เกิดขึ้นนะมาเกิดกับน้องลิซ่าลลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่า BLACKPINK นะฮะซูเปอร์สตาร์สาวชาวไทยของเราเนาะที่เธอเนี่ยถูกเชิญไปงาน Met Gala และภาพออกมาก็คือเธอสวยงามมากๆ ถูกพูดถึงไปทั่วโลก แน่นอนว่าแสงไฟสปอตไลท์จับจ้องไปที่เธอนะคะมีทั้งคนชอบก็อาจจะมีคนที่ไม่ชอบเนาะแต่ว่าคนที่ไม่ชอบเนี่ยหนึ่งในนั้นมาต่อว่ามาเหยียดน้องลิซ่านะคะจนแฟนคลับไม่พอใจเลย นั่นก็คือแรปเปอร์สาวชาวอเมริกันวัย 33 ปีอาซีเลียแบงนะฮะโดยมาโพสต์ใน Twitter บอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยเหมือนกระเทย สร้างความเจ็บแค้นเคืองโกรธให้กับแฟนคลับชาวไทย ชาวต่างชาติ แล้วก็คนไทยมากๆ ว่าทำไมต้องทำมาว่ากันถึงเพียงนี้นะฮะเรื่องนั้นเนี่ยว่ากันต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้อยากชวนทุกคนมานั่งทำความเข้าใจ คือเกี่ยวกับเรื่องของการเหยียดว่าจริง ๆ แล้วถ้ามีคนมาเหยียดคุณ คุณไม่จำเป็นต้องโกรธพวกเขาเลยค่ะเพราะว่าจริง ๆ มันสะท้อนถึงความเปราะบางในจิตใจของคนพูด มากกว่าจะลดทอนคุณค่าของคนที่ถูกเหยียด แล้วเราเหยียดเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทำไม เหยียดคนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าเหนือกว่าตามทฤษฎี TA นะฮะของดรโทมัส เอ แฮร์ริสค่ะเขาเชื่อว่าการสื่อสารของมนุษย์ที่แสดงออกมาเนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นมาจากมุมมองที่เรามีต่อตัวเองแล้วก็มีต่อคนอื่น ซึ่งมันจะมี 4 แบบนะฮะแต่ขออธิบายแค่ว่าถ้าคนปกติทั่วไปที่จิตใจดีเนี่ยจะมีมุมมองว่า I'm okay you are okay แปลว่าตัวฉันดี คนอื่นก็ดีเช่นเดียวกัน คือมองทุกคนมีคุณค่าเทียบเท่ากัน แต่แตกต่างและตรงข้ามกับคนที่ชอบเหยียดคนอื่นค่ะ คือเขาจะมองว่า I'm okay but you are not okay แปลว่าไม่มีใครดีเท่าตัวฉันแล้วใช้เพื่อที่จะลดทอนคุณค่าคนอื่น เพื่อให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าอยู่สูงกว่า หรือมาจากหนึ่งในกลไกป้องกันทางจิต หรือว่า defense mechanism ของซิกมันด์ฟรอยด์นะฮะบิดาแห่งจิตวิเคราะห์นี่เมื่อเรารู้สึกไม่สบายใจ หรือรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวตนอะไรสักอย่างเนี่ยกลไกทางจิตใจของเราเนี่ยมันจะเริ่มหาการทำงานบางอย่าง เพื่อทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ซึ่งในนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า projection หรือว่าการโยนข้อด้อยของตัวเองที่ยอมรับไม่ได้ไปให้คนอื่นแทน สู้เขาไม่ได้สักอย่าง แต่ฉันไม่อยากจะยอมรับ งั้นฉันโยนเอาอะไรบางอย่างที่มันเป็นปมด้อยในใจฉันโยนไปหาเขาแทนก็แล้วกันมันง่ายกว่าโทษคนอื่นแทนก็แล้วกันมันง่ายกว่าเนี่ยคือ projection ก็เลยอาจจะโยนว่าเหมือนกระเทยเห็นสวยเลยเพราะจริงแล้วรับไม่ได้ที่เฮ้ยมีแต่คนชมว่าลิซ่าสวยหมั่นไส้ก็เป็นได้ค่ะหรือสุดท้ายมันอาจจะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบเนาะที่มาจากทฤษฎีของอัลเบิร์ตแบนดูล่าเขาเชื่อว่าพฤติกรรมของคนเนี่ยมีรากฐานมาจากการสังเกตจดจำแล้วก็เลียนแบบมาตั้งแต่ในวัยเด็กเลยเหมือนที่เด็กแบบว่าเติบโตมาในครอบครัวที่มีการตีกัน ก็เมื่อโตขึ้นมามักจะมีแนวโน้มที่อาจจะชอบใช้ความรุนแรงมากกว่าเด็กที่ครอบครัวอบอุ่นอะไรแบบนี้เพราะมันเกิดการซึมซับมาตั้งแต่เด็กอย่างเคสนี้ก็เหมือนกันนะฮะอาซิเลียเหยียดลิซ่า อาจจะทำไปเพราะความไม่รู้ตัวก็ได้ ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ปกติในสังคมที่จะยอมรับเรื่องนี้ได้ เพราะเธออาจจะเคยเป็นเหยื่อ อาจจะเคยถูกเหยียดมาก่อน ในสังคมอเมริกันที่มีการเหยียดสีผิวค่อนข้างจะรุนแรงก็เป็นได้ สิ่งที่อาซิเลียพูดเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนถึงความจริงในตัวลิซ่าแต่กลับกันมันกลับสะท้อนตัวตนของอาซิเลียให้คนอื่นมองเห็นมากขึ้นว่าจริง ๆ แล้วเขาอาจจะเป็นคนขี้อิจฉามองเห็นในสิ่งที่ลิซ่ามีและเธอไม่มีแล้วก็ยอมรับไม่ได้ มันไปสะท้อนบางอย่างที่อยู่ในใจเปราะบางของเธอว่าจริง ๆ เธออยากเด่นดัง เธออยากจะเก่งเหมือนลิซ่าแต่เพราะเธอทำไม่ได้ และเธอมองว่าลิซ่าอาจจะอยู่เหนือกว่าเธอในวันนี้ เธอเลยเลือกที่จะเหยียดเพื่อที่จะอะไร การเหยียดเป็นการแสดงเพื่อที่จะกดคนนั้นให้ลดลงมาต่ำกว่าเธอนั่นเอง มากไปกว่านั้นยังเป็นคนที่มีself-esteem ในตัวเองต่ำ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่า ไม่ได้แบบรู้สึกว่าเคารพหรือภาคภูมิใจตัวเอง จึงจำเป็นที่จะต้องสร้างเปลือกนอกที่ดูมั่นใจ ดูแรง ดูแข็งแกร่งขึ้นมา เพื่อที่จะกลบปมด้อยในใจตัวเองที่จริงๆแล้วเปราะบางมากๆ แล้วก็อยากจะถูกรัก อยากจะถูกยอมรับจากคนในสังคม ต้องการการชื่นชม ต้องการความภาคภูมิใจในตัวเอง แต่เมื่อข้างในมันไม่มี ซึ่งสุดท้ายแล้วถ้าเราทำความเข้าใจเนาะว่ากลไกการเหยียดเนี่ยจริงๆมันก็เป็นกลไกทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องหัวจิตหัวใจของคนพูดเอง โกรธไปแค้นไปก็ไม่ช่วยอะไรเนาะมันไม่ใช่ความจริงโอเชื่อว่าลิซ่าวันนี้เขาไม่ได้โกรธนะเขาไปใช้ชีวิตของเขาแล้ว แต่ว่าแฟนคลับโอเข้าใจแหละเราเป็นคนไทยเราโกรธเรารักลิซ่าแต่คืออย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องส่งต่อ hate speech ให้กับโซเชียลมีเดียกลับกันคือเรามาร่วมสร้างความรู้ให้กับสังคมใหม่ educate คนว่าถ้าคุณเจอใครเหยียดแล้วก็คุณไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป เพราะนั่นมันไม่ได้สะท้อนสิ่งที่เป็นความจริงที่เป็นคุณเลย แต่กลับกันมันยิ่งเป็นการบ่งบอกว่าคนที่เหยียดคนอื่นเนี่ยข้างในเขาเปราะบางแค่ไหน และจริง ๆ เราควรจะส่งต่อความรักให้เขา ความเห็นใจให้กับเขาค่ะ เพราะโอเชื่อนะคะว่า คนที่เหยียดคนอื่น หรือคนที่หัวใจเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ย่อมจะมีความทุกข์เหมือนไฟสุมอยู่ในใจ มากกว่าคนที่มองคนอื่น ในด้านบวก คนเหล่านี้จะโฟกัสแค่สิ่งดีๆของตัวเองและคนอื่น และชีวิตย่อมมีความสุขและความสงบมากกว่าอย่างแน่นอน แล้วคุณล่ะคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คนที่จะปล่อยวางแล้วก็ให้อภัยคุณอาซิเลียเขาได้หรือยัง หรือคุณมองว่าไม่ได้ ฉันเป็นแฟนคลับลิซ่าเป็นคนไทย ฉันเป็นคนไทยฉันยอมไม่ได้ หรือควรทำยังไงกับเรื่องนี้ดี ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายเหมือนกันละกัน ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ส่งต่อพลังดีๆให้กับคนในสังคม ส่งคลิปนี้ไป ให้คนรอบตัวคุณได้เข้าใจเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันกับคุณนะคะ